คุณผู้ชมครับดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะปรากฏว่าไปพบการทุจริตในภาครัฐเกิดขึ้นอีกแล้วพี่กาวาวรอบนี้คุณผู้ชมฮะโฟกัสไปที่กำแพงเพชรแล้วคนที่ทำเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่การเงินนะครับคุณผู้ชมฮะสามเดือน
ค่ะ อืม
แอบโอนเงินเนี่ยเข้าบัญชีตัวเองเนี่ยแปดล้านสามแสน
สามเดือนไม่มีใครรู้เลยนะ
เออคือแล้วเอาแล้วไปรู้กันได้ยังไงในภาพที่เห็นฮะคือนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเลนายวินัยนันทคุณนะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปเจอก็เล่าให้ฟังว่าที่รู้เนี่ยเพราะว่าตรวจสอบรายงานการเดินการเงินตามปกติ ที่จะต้องมีรายงานขึ้นมาแต่ปรากฏว่าสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ธันวาหกสี่จนถึงกุมภาพันธ์หกห้าเนี่ยนะฮะ มีเพียงหนังสือรายงานเท่านั้นแต่ไม่มีบันทึกการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารย้อนหลังผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปของธนาคารหรือ statement ของธนาคารเนี่ยแนบมาด้วยก็เลยเอะใจฮะเอะใจก็เลยเอา statement มาดูปรากฏว่ายอดเงินหนังสือรายงานกับ statement เนี่ยไม่ตรงกันสั่งการให้ตรวจสอบทันทีเลยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไปเจอต่อเขาให้ฮะ ก็มีนางสาวประภานันท์บุญใจอายุ สี่สิบเอ็ด ปีตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงานเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเลคนนี้แหละที่มีการยักยอกโอนเงินจากบัญชีของสำนักงานเทศบาลเข้าบัญชีของตัวเอง สามเดือน แปดล้านสามแสนบาทเศษ
อื้อฮือ
ดูสิฮะ แล้วทำคนเดียว โอ้โหตอนนี้เนี่ยมีทั้งบันทึกอย่างเป็นทางการว่ายอมรับแล้วก็รับสารภาพกับทางนายกเทศมนตรีแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวลองฟังนายกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสักนิดนึงครับ
ค่ะ
ซึ่งในช่วง วันที่แปดเนี่ย มีการเข้าดูในระบบแล้วเรียกดู statement การเดินรายการเดินบัญชีออกมา ครับก็เลยทำให้เกิดการข้อสงสัยว่าเอ้ยรายงานสถานะการเงินการคลังประจำวันทำไมยอด statement ไม่ตรงกับ การเดินบัญชี ครับ
เขาก็ทำอย่างนี้มากี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนครับนับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา ปีหกสี่จนถึง เดือน กุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้าครับ
รวมแล้วค่าความเสียหายเท่าไหร่ครับนายก
แปดล้านสามแสนเศษครับ
เจ้าหน้าที่คนนี้ก็เป็นข้าราชการที่มีความรับผิดชอบในส่วนนี้โดยเฉพาะ
ครับเจ้าหน้าที่คนนี้เป็น เอ่อเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงานครับ ครับซึ่งได้รับ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ก็ยอมรับเนาะ
จริงอยู่ แต่เบื้องต้นเขาก็ยอมรับ มีการ ส่งไลน์มาให้กับ เพื่อนที่นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน นะครับ ซึ่งคนนั้นเขาก็ได้รีบดำเนินการแจ้งมาผู้
แปดล้านนะเธอมันเยอะมากอะไปเป็นหนี้เป็นสินใช่ไหมสุดท้ายหนี้สินติดพนันออนไลน์อะไรเงี้ย ใช่ไหม
อืม
เออ
คือคืออย่างนี้ตอนนี้มันมีที่จะต้องตรวจสอบต่อด้วยนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีรหัสโอนเงินจากแอปธนาคารของเทศบาลน่ะ
อืม
ที่มีรหัสโอนเงินได้เนี่ยมีอยู่สองคน คือคนหนึ่งเนี่ยเขายอมรับแล้วก็คือนางสาวประภานันท์แล้วมันมีอีกคนหนึ่งอันเนี้ยทางนายกเทศบาลก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะเขามีส่วนรู้เห็นไหมหรือไปรู้รหัสกันยังไง
ค่ะ เพราะมันตั้งแปดล้านเนาะ ต้องทำคนเดียวจริงเหรอ
อืม สามเดือนน่ะ
โอ
เยอะนะแล้วเขาบอกว่าที่เขารับสารภาพนะนางสาวประภานันท์เนี่ยบอกว่าก็ใช้เวลาหลังเลิกงานคนอื่นเขากลับไปหมดละฉันก็นั่ง
้
คีย์ข้อมูลแล้วก็
ทำโอทีเหรอ
กดโอนเงินออก โอนเงินออกไปห้าบัญชีตัวเองแล้วเอาไปไหนบอกว่าใช้จ่ายส่วนตัวและติดพนันออนไลน์
เออ เนี่ย เจอเคสอย่างนี้บ่อย
หน้ามืดไงคืออ่าหน้ามืดถ้าเป็นงั้นจริงๆก็คือพอติดพนันออนไลน์ปุ๊บเนี่ยมันมันโงหัวไม่ขึ้น
ใช่ มันหาทางออกไม่เจอ
ทำยังไงก็ได้ให้ฉันได้เงินมาคืนเขา
เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โกงชาติบ้านเมืองก็ทำ
เออ
อืม
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะเพราะเรื่องนี้เนี่ยคือพอดูแล้วโอ้โหแปดล้านกว่าบาทเนี่ยทำคนเดียวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อำนาจเจริญนะคะเรื่องนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าทุจริตไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัวของผู้เสียหายบอกว่ามีหลักฐานเพราะเขาอัดคลิปคือมันมีประเด็นหนึ่งเมื่อวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยนะคะมีคุณแม่ของเด็ก
ครับ
ชายวัยแปดขวบเนี่ยคือเขาเนี่ยเข้าไป รับจ้างตัดมันสำปะหลังที่ไร่ของเอ่อนายจำปาและปรากฏว่าลูกเนี่ยจริงๆแล้วคือนั่งนั่งพักอยู่ตรงร่มไม้ลักษณะนี้พ่อแม่เนี่ยใกล้จะเสร็จงานแล้วจะกลับบ้านแล้วปรากฏว่านายจำปาเนี่ยขับกระบะแล้วก็ถอยมาสุดท้ายเนี่ยนะคะคือทับ ทับลูกชายของคุณแม่ท่านนี้ที่ชื่อทิพวรรณเนี่ยเสียชีวิตทีนี้นะคะคุณผู้ชมไปไปมามาเนี่ยตั้งตอนแรกเลยนะนายจำปานี่นะคะบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจ่ายค่าทำศพค่าอะไรให้ชดเชยชดใช้อะไรไป สี่หมื่นหกพัน แต่ว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตัวของทิพวรรณเนี่ยคือเขาจะได้เงินประกันที่ลูกเสียชีวิตเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทถ้าได้แล้วเนี่ย
อืม
ขอคืนสักห้าแสนได้ไหม
เจ้าอย่างนั้นเลยเหรอ
เออแล้วตัวของนายจำปาเนี่ยผู้ก่อเหตุก็บอกว่าอ่ะอย่ามาสู้อะไรเยอะนะเพราะฉันเนี่ยมีลูกเขยเป็นตำรวจ
อื
คุณผู้ชมนี่คือสภาพนะคะสภาพความเป็นอยู่ของผู้เสียหายคือทิพวรรณเขาอยู่อย่างลำบากอย่างแบบเนี้ยนะคะและสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ต้องมาเจอคนทำแบบนี้อีกทีนี้นะคะตัวของทิพวรรณเนี่ยก็เอาละไปร้องที่สภ.
ม
ปลาค้าวที่จังหวัดอำนาจเจริญปรากฏว่าพอไปที่ตำรวจตำรวจบอกโอ้โหคดีนี้มันยากอ่ะ มันยากเหลือเกินเออเอาอย่างนี้ได้ไหมขอเป็นค่าปากกาสักแสนหนึ่งแล้วค่าเอกสารอีกสามแสนแล้วกัน
อืม อื้อฮือ
จะได้สรุปคดีให้ว่าเออจะไม่แจ้งว่าเป็นประมาทร่วม
อืม
สมมุติถ้าไม่ให้เงินเนี่ยนะจะแจ้งว่าเป็นประมาทร่วม
โอ้โฮ
เธอ
ทำไม ประทานโทษนะมันน่าเกลียดมากเลยอะ
ใช่คุณแม่
ไปทับ ทับเขาทับลูกเขาตายแล้วจะไปเอาเงินอีกอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคุณแม่บอกโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงนะคะออกมาร้องสื่อจริงๆเนี่ยคุณแม่เนี่ยมีการบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยนะคะนี่คือคุณแม่นะคะที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายของตัวเองปรากฏว่านะคะคือหลังจากที่ออกมาร้องสื่อเนี่ยก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยยืนยันว่าตำรวจนายคนเนี้ยที่มีการเรียกเก็บเงินจากคุณแม่เนี่ยไม่ได้เรียกเก็บเงินนะคะแล้วก็ได้ทำสรุปสำนวนส่งให้อัยการเพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาฐานขับรถประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปแล้วไม่ได้สรุปสำนวนคดีว่าเป็นการประมาทร่วมอันนี้คือทางสภ.ปลาค้าวเขายืนยันมาแล้วก็ล่าสุดค่ะมีคำสั่งจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญลงวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา ใจความบอกว่าให้ร้อยตำรวจเอกราชันไตรยขันธ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ปลาค้าวคนที่คุณแม่เนี่ยอัดคลิปเสียงไว้ว่าอย่างนี้เหอะ
อืมอืม
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีด้วยย้ายไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เป็นตามกระบวนการ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดพบว่าผิดจริงแน่นอนนะคะโดนทางอาญาแล้วก็วินัยขั้นเด็ดขาดด้วยนอกจากนี้ยังมีคำสั่งเรียกนายจำปาที่เป็นคนที่ขับรถชนเด็กเนี่ยเสียชีวิตให้ปากคำเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
อืม เนี่ยคนที่นั่นเขาเรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่
อืม
โอ้โฮ มันไม่ได้เลยนะพ่อใหญ่นี่จะไปเอาเงินเขาอีกห้าแสนแล้วตำรวจเนี่ยเป็นถึงร้อยตำรวจเอกแล้วเป็นเจ้าของคดีนะแล้วเป็นประทานโทษนะฮะถ้าเกิดว่าผิดจริงๆเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าที่ต้องไปขอค่าน้ำหมึกเนี่ยตั้งหนึ่งแสนขอค่าเอกสารอีกสามแสน
ค่ะ ใช่ อืม
เอา
มันแพง
แพงขนาดนั้นเลยเหรอปากกาทองคำป่ะฮะ
อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้สุดท้ายนะคะก็เขาก็ปฏิเสธแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหมือนตามกระบวนการขั้นตอน
อืม แต่เรื่องนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคุณแม่ก็ฉลาดมากนะฮะที่มีการอัดคลิปเสียงเอาไว้คลิปเสียงนี่แหละฮะจะเป็นหลักฐานอย่างดีที่จะทำให้ไม่รู้แหละคุณจะไปบิดพลิ้วกันยังไงอ่ะก็ในเมื่อมันมีคลิปเสียงอ่ะ
อืม อืม
ยืนยันได้ว่าเสียงใคร
ก็ไปสู้กัน
อ่ะว่ากันต่อคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับ
ค่ะ
นักเรียนใช่ไหมที่ที่ครูอ่ะโยนการบ้านแล้วให้นักเรียนไปเก็บ
ใช่
วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับครูอีกแล้วรอบนี้เนี่ยเป็นครูเอาแปรงลบกระดานตีหัวนักเรียนหัวแตก
ค่ะ
เลือดออกซิบๆนะฮะหยดใส่เสื้อนักเรียนเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยพ่อแม่นะฮะก็เลยต้องพาลูกนะครับอายุสิบปีเป็นลูกชายนะฮะนักเรียนชั้นป สี่โรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนี่ฮะพาไปแจ้งความ คือสภาพน้องน้องบอกน้องปวดหัวมาก
อืม
เพราะว่าถูกแปรงลบกระดานเนี่ยตีเข้าที่ศีรษะ ถามว่าอ่ะสาเหตุคืออะไร น้องเนี่ยนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือตอนนั้นผมตะโกนเสียงดังน้องก็ยอมรับผมตะโกนเสียงดังแล้วครูเนี่ยเอาแปรงลบกระดานดำมาตีที่หัวแตกหัวแตกเลือดออกปวดหัวมาก เนี่ยก่อนเขาพาไปแจ้งความนี่คือพาไปโรงพยาบาลมาแล้วนะฮะก็คือทำพงทำแผลไปแล้ว เนี่ยตอนแรกเนี่ยแม่ของเด็กนะครับก็ถามไปที่ครูประจำชั้นครูประจำชั้นบอกไม่ทราบ นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไป ที่ ไปที่บ้านนะฮะ ไปพบกับผอ.โรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงครับนายณัฐนนท์สุรินทร์อายุหกสิบปีนะฮะก็ไปเหมือนไปเยี่ยมไปดูอาการอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ไปกับครูประจำชั้นอ่ะรอบนี้ครูประจำชั้นทราบแล้วนะฮะครูประจำชั้นก็คือ นางชัญญาสละจิตตาวงศ์ ย้ำว่าสองท่านนี้ไม่ได้เป็นคนที่เอาแปรงไปตีหัวเด็กนะฮะคือเป็นครูประจำชั้นกับผอ.ไปเยี่ยมผอ.ก็บอกว่าก็ทราบเรื่องก็ตกใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวก็จะดูแลเรื่องของความเป็นธรรมให้แล้วก็ตามกระบวนการเนี่ยด้วยเนื่องด้วยครูคนที่ทำเป็นข้าราชการก็จะทำในเรื่องของวินัยทำหนังสืออะไรเงี้ยไปตามขั้นตอน
ค่ะ อืม
นี่
คือครูคนที่ทำเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษไง ใช่ไหมล่ะแล้วคือ
อืม แล้วเนี่ยครู ครูประจำชั้นก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังเกิดเหตุครูคนที่ทำก็ร้องไห้เสียใจในสิ่งที่ทำลงไป
อืม ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าน่าจะพลั้งมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
อืม
นี่นะคะ โอ้โห ก็ไม่รู้นะ จะพลั้งมือเนี่ย แปรงลูกกระดานเนี่ย มันมีน้ำหนักนะ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
อืม
อืมเอาเป็นว่ายังไงดีล่ะใจเย็นๆเนาะ
ค่ะ
ทุกอาชีพแล้วฮะ
ใช่
เราด้วยใจเย็นๆ
ใช่ ใจเย็น
ไปพักก่อนดีกว่าไหม
เออเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันก่อนคุณผู้ชม
อ่ะ